ต่อไปค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบห้าน้องฮานะค่ะ น้องบุญญาดาโพธิอภิยานวิสุทธ์ค่ะ ว้าว
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is.
Hello everyone, my name is Punyada Photi Abhiyan Visut. My nickname is Hana. I'm six years old. I'm studying at Anuban Phitsanulok School in Kindergarten three. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิยานวิสุทธิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องฮานะ อายุหกขวบกำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาล สามจุดสี่ โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ น้องฮานะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิษณุโลกมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ในงานมีรถหลากหลายแบรนด์ สนใจแบรนด์ไหน สามารถเดินเข้าไปสอบถามที่บูธในงานได้เลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นมีโปรโมชั่น ส่วนลดสุดแสนพิเศษแบบจุกๆ มาร่วมสัมผัสนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำไปด้วยกันเลยนะคะ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง ใครอยากได้รถคันใหม่ต้องมาที่งานมอเตอร์โชว์ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง ใครอยากได้รถคันใหม่ต้องมาที่งานมอเตอร์โชว์ คณิตเข้าใจยาก แต่เราน่ารักมาก เข้าใจด้วย ที่นิ่งๆ ไม่หยิ่ง แต่ที่จริงเพราะเราคนหลอ ถ้าพี่ๆกรรมการไม่ให้มง น้องฮานะก็คงจะเสียใจ แต่ถ้าพี่ๆกรรมการมีน้ำใจ ให้คะแนนน้องฮานะเต็มร้อยเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ดิฉันรู้สึกหนาวหนาวร้อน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 และหนาวหนาวข้อมูลแน่นกว่าดิฉันอีกนะคะ พูดเก่งกว่าพิธีกรอีกตายแล้ว นี่ดูโพสท่า และตามมาร์คสุดๆครับผม มาเอ๊ะนี่ อาจารย์เอ้านี่ไง สุดยอด นี่ อ่ะ อ่ะดิฉันมอบไมค์ให้น้องเลยแล้วกันนะคะ ไม่ได้ <laughs> เก่งจริงๆ